กลับสู่ช่องไม่จำกัดระยะทางครับ ก็กำลังจะออกจากหาดเพชรนะครับ ไปถ่ายหาดถัดไปนะครับผม เส้นทางท่องเที่ยวเลียบทะเลจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ตอนนี้ผมออกจากหาดเพชรนะครับผม สวยงามมากครับ หาดเพชรตำบลปึกเตียน อำเภอท่ายางเพชรบุรีครับผม ก็จะไปต่อที่หาดถัดไป หาดเพชรมีร้านคาเฟ่ร้านเดียวคือ The Sea Horse เป็นคาเฟ่นะครับ กาแฟเครื่องดื่มต่างๆ แต่ว่ามีห้องน้ำตรงนี้ออกมาอยู่ด้านซ้ายมือทำโดยเทศบาล คือมีทั้งสุขาและ ห้องอาบน้ำเข้าฟรีนะครับ เพื่อนๆที่อยากดูหาดเพชรก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ทีนี้เราจะไปเลียบหาดกันต่อ หาดถัดไปเนี่ย จริงๆแล้วผมขอเล่านิดนึงเพราะว่า มันยังมีช่วง ข้ามไป2หาดระหว่างหาดเพชรไปหาดที่ผมจะไปถ่าย เหตุผลที่ข้ามก็คือหาดถัดไปเนี่ย เขาจะชื่อว่าหาดแก้วนะครับผมตามชื่อปักหมุดไว้นะ ทีนี้ว่าเขาจะเป็นลักษณะของพื้นที่ ส่วนบุคคลอยู่ด้านหน้านะครับ ถ้าจะเข้าไปเที่ยวที่หาดแก้วเนี่ย จะต้องผ่านพื้นที่ส่วนบุคคล เขาน่าจะเขาเรียกว่าอะไรนะเก็บค่าจอดรถนิดนึงนะ แต่จริงๆแล้วความเหมาะของคนที่จะไปหาดแก้ว หาดถัดไปคือ อันนี้หยุดแล้วก็ดูเพื่อความปลอดภัยนะครับการเลี้ยวซ้ายอ่ะเนาะ คนที่จะไปถ่ายหาดถัดไป เหมาะกับหาดถัดไปเนี่ยคือคนที่จะไปแนวแคมปิ้งนะ แคมปิ้งกางเต็นท์อะไรเงี้ยเหมาะ ชื่อว่าหาดแก้วนะครับผม อยู่ด้านทางเข้าถ้าไปเฉยๆเนี่ย เขาน่าจะเก็บค่าจอดรถอะไรประมาณนี้ ก็ดูตามความเหมาะสมนะฮะ เป็นแนวชายหาดที่ถ้ามองจากหาดเพชรจะเห็นนะจะเห็นแนวหาดแก้วอยู่ อันนี้ผมก็ขอข้ามไปก่อน แล้วก็ถัดจากหาดแก้วไปชื่อว่า หาดบางเก่านะครับผม หาดบางเก่าเนี่ย เป็นลักษณะ มี รีสอร์ทบ้านพักแล้วก็คาเฟ่ ติดกับหน้าหาดเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้มีร้านอาหารแบบจริงจังไปนั่งรับลมชมวิวนะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเข้าไปที่ หาดบางเก่านะครับผมน่าจะเหมาะกับการไปคาเฟ่ก็คือเครื่องดื่ม หรือว่าบ้านพักไปพักเลยนะจริงๆแล้วผมสนใจไปพักนะ ที่หาดบางเก่ามี รีสอร์ทอยู่แห่งเดียวเลย <laughs> มีรีสอร์ทแห่งเดียวเลยนะที่ติดแบบ พื้นที่เขาติดหน้าหาดนะ ถ้าเราจะไปขอถ่ายรูปหรือเล่นน้ำอย่างเดียวเนี่ย เอาจริงนะถ้าไปขอจริงผมว่าเขาก็ให้นะ ช่วย ช่วยเครื่องดื่มเอ้ยไม่ใช่ ใช้บริการเครื่องดื่มหรือว่า จ่ายค่าอาบน้ำอะไรประมาณนี้ แต่มันดูแปลกๆสำหรับการทำในคลิปนี้คือเลียบชายหาดทะเลเพชรบุรี จะเป็นแนวนักท่องเที่ยวทั่วไป ภาพรวมก่อนนะครับ ที่ผมสนใจที่พักนี้เพราะว่ามันติดทะเลแล้วก็วิวสวยดีหาดบางเก่า เพียงแต่ว่าผม อันนี้ก็ต้องบอกตามตรงนะ งบไม่พอจริงฮะเพราะราคา อันนี้สำหรับผมเท่านั้นนะวงเล็บว่าสำหรับผมเท่านั้น ผม มันสูงไปสักนิดหนึ่งนะฮะสำหรับผมเอง แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองเปิดแมปดูได้นะมีรีสอร์ทแห่งเดียวเลย อยู่ที่หาดบางเก่า เพชรบุรีครับผม ก็เลยจะข้ามไปอีกหนึ่งหาดและหาดถัดไปคือ หาดบางเกตนะครับที่จะถ่าย แล้วก็จะปิดท้ายซีรีส์นี้ที่ หาดชามเหนือชามใต้นะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อที่หาดบางเกตครับผม นี่ครับป้ายถนน เลียบโครงข่ายทะเลอ่าวไทย ในจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เดี๋ยวไปรับชมครับ เอาละครับก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับบ้านบางเกตนะครับผมต้องสังเกตจะอยู่ทางซ้ายมือนะ หาดบางเกตจะเข้าทาง ป้ายบ้านบางเกตนะครับผม ส่วนใหญ่ชื่อหาดเขาก็ตั้งมาจากชื่อบ้านหรือว่าชุมชนนั่นเองนะครับ ถ้าป้ายทางหลวงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น หาดสามหาดหลัก คือเจ้าสำราญปึกเตียนและชะอำนะฮะ เนี่ยครับเราต้อง บ้านบางเกตนะ ช้าๆนิดนึงนะครับเพราะว่า เทศบาลจังหวัด เขาเรียกว่าอะไรจังหวัดเขาไม่ค่อยได้โปรโมทชื่อ ถ้าพูดถึงตัวจังหวัดเขาจะโปรโมทชื่อปึกเตียนเจ้าสำราญแล้วก็ เจ้าสำราญปึกเตียนและชะอำ ผมก็เลยขอเป็น ตัวแทนนักท่องเที่ยวนะฮะช่วยโปรโมทหาดอื่นๆบ้างนะครับ เพราะว่าดูเหมือน เขาจะมีเป็นชุมชนที่ มีความพร้อมอยู่เหมือนกันนะสำหรับการเตรียม ต้อนรับนักท่องเที่ยวก็คือมีร้านอาหารตั้งแต่ต้นทางเลยนะ เข้าไปก็มีทั้งร้านอาหารและรีสอร์ทด้วยนะครับ บ้านบางเกต ที่หาดบางเกตนะครับ เอาละครับก็มาถึงจุดจอดรถมีครัวคุณมนทาด้วยแล้ว มีป้ายที่พักวิลล่าต่างๆรวมถึงในสุดด้านหาดติดหาดก็มีรีสอร์ท แต่ว่าจุดจอดรถเขาจะให้จอดบริเวณนี้ครับเพราะว่า ด้านในเนี่ย จะติดแนวชายหาดนะครับ ผมขอจอดตรงนี้นะเพราะว่าตรงนี้ก็คือ แนวที่เป็นห้องน้ำและ ห้องล้างตัวนะครับ อันนี้คือส่วนที่ชุมชนชาวบางเกตทำไว้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเล่นน้ำได้แน่นอนครับผม เดี๋ยวลงไปถ่ายบรรยากาศให้ชมกันครับที่หาดบางเกตเพชรบุรีครับผม ครับจากจุดจอดรถที่หาดบางเกตบ้านบางเกตนะครับ ก็จะมีห้องน้ำห้องอาบน้ำ สุขา5 บาท อาบน้ำ สุขา3 บาทอาบน้ำ5 บาทนี่ ผมถือว่า ราคา ดีที่สุดนะ ก็ว่ากันตามตรง แบบนี้ เข้าถึงง่ายกว่า ส่วนใหญ่จะเจอสุขา5 บาท อาบน้ำ10 บาทประมาณนั้นนะ แต่บางครั้งก็เจอแบบว่า อาบน้ำ10 บาทเนี่ย มาด้วยกันเด็ก ยกแก๊งเลยทั้งครอบครัวก็10 บาทนั่นแหละ เอาล่ะก็เล่าสู่กันฟังนะฮะ ก็คือถ้าราคา3 บาท5 บาทเนี้ย ก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้าถึงง่ายที่สุดเลยนะครับ แต่ถ้าแบบไม่เก็บเลยแบบ หาดเพชรมันก็จะไม่ดีนะ เพราะผมมองว่าถ้าไม่เก็บเลยเนี่ย มันก็จะ ไม่มีคนมาทำความสะอาดนั่นเองนะเฮ้ยมีคนมากางเต็นท์ครับเพื่อนๆที่หาดบางเกตนะ ก็คือถ้าเกิดมากางเต็นท์เนี่ยเขามาจอดข้างในได้แน่ๆอยู่แล้วนะ อำนวยความสะดวกกัน ถ้าเพื่อนๆที่เคยมากางเต็นท์ที่หาดบางเกตก็ แนะนำกันได้นะครับ แต่ทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นโรงแรมรีสอร์ท เอ๊ะตรงนี้ก็คือกั้นว่า <laughs> เดี๋ยว หมายถึงว่าสุดทาง เป็นธงสีส้มนะสุดทางโอเค เอ๊ะ สุดทางก็คือ เป็นเรื่องของธรรมชาตินะฮะที่ว่า น้ำทะเลกัดเซาะนะครับ ก็หมายความว่าผมจะเดินลงหาด ทางไหนได้บ้างนะ เอาละครับ คือผมก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆปลอดภัยด้วยนะครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอเดินนิดนึง คือ ผมก็ไต่ลงไปเนี้ยได้แต่ว่า อยากดูแบบให้ปลอดภัยแบบทุกคนทำตามได้เลยประมาณนี้นะ เอาละครับ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ ครับก็ตัดภาพมาลงมาแล้วนะฮะก็คือได้รับการ ข้อมูลจากพี่ๆร้านค้านะ ว่าคือเทศบาลเขาจะมาทำทางลงให้นะฮะ ในช่วงที่ คลื่นลมสงบแล้วนะครับก็เนี่ยช่วงนี้ใกล้แล้วเนาะเดี๋ยวก็รอดูกันนะครับชาว นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวหาดบางเกตตอนนี้ก็ ต้องปีนนิดนึงใช้ความระมัดระวังนิดนึงลงมาอ้อมมาทางนี้ก็ได้ครับ ก็มาดูบรรยากาศที่หาดบางเกตกันนะ ป้ายริมเลบางเกต ก็หมายถึงหาดบางเกตจริงๆน่าจะเป็นชื่อรีสอร์ทตรงนี้ด้วยนะครับที่ พื้นที่ติดหน้าหาดนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็มี อีกโอ้โหนั้น ออกแนวกระจกรอบด้านเลยนะ ออกแนวหรูหราเลยนะน่าจะเป็นโรงแรมเลยนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศติด ชายหาดอันนี้จะต้องเข้าอีกซอยหนึ่งก่อนถึงจุดจอดรถที่ผมเข้ามาเมื่อกี้ ก็เดินให้เพื่อนได้ดูบรรยากาศที่หาดบางเกต นี่ครับแนว หน้าหาดกว้าง เม็ดทรายละเอียดอัดแน่นพอสมควรนะครับแต่ก็มีปริมาณเปลือกหอยพอสมควรเหมือนกัน ก็เดินใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับผมใส่รองเท้าดีกว่า มีแนวเปลือกหอยเยอะนิดนึง ก็เดินมา ก็หูยาวนะยาวผมว่าสวยเลยแหละ โหต้นมะพร้าวเอาแล้วผมชอบแนวต้นมะพร้าวตัดกับทะเลแบบนี้ โหแต่ตรงนี้ถือว่าอยู่ไกลไปนะ น่าจะเป็นวิลล่าหรือรีสอร์ทที่เข้าซอยก่อนจะถึงจุดจอดรถที่ผมจอดนะ โอ้ ก็มาท่องเที่ยวกันได้นะครับเรื่องของ น้ำทะเลกัดเซาะริมตลิ่งนี่มันเป็นเรื่องที่ ไม่มีใครคาดคิดนะฮะธรรมชาตินะครับผม ส่วนเรื่องที่เทศบาลรับปาก ว่าจะมาทำทางลงให้ผมก็ขอเป็น ตัวแทนกระบอกเสียงแล้วกันนะครับเผื่อว่าคลิปนี้จะส่งถึง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับช่วยมาทำทางลง ชายหาดบางเกตด้วยนะครับผม สวยงามมากครับ หน้าหาดกว้างและ ทอดยาวมากนะครับเนี่ย เมื่อกี้ดูไปทางซ้ายละนี่ทางขวาเนี่ย ถ้าดูเฉพาะแนวหน้าหาดเนี่ยทอดยาวมาก ส่วนตึกสูงๆเนี่ย ค่อนข้างชัดละ จะเข้าไปในโซน ใกล้กับหาดชะอำเหนือแล้วนะครับตรงนั้น โอ้ เพราะว่าหาดบางเกตอยู่ก่อนถึงหาดชะอำเหนือ ไม่ไกล ขับไปอีกนิดเดียวก็ถึงหาดชะอำเหนือเลย นะครับก็ปิดท้ายที่ หาดบางเกตนะครับผม ชุมชนชาวบางเกต จังหวัดเพชรบุรีครับผม มาท่องเที่ยวกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมมาทำทางลงหาดด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวไปรับชมหาดถัดไปกันครับ